สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง อีสานบ้านนา Channel เนาะ FC อีสานบ้านนา Channel นะครับวันนี้ครับ มากองเขาหนูนะครับ น้ำปลาอ่อยนะครับ นี่นะครับ กองไปกองในปลาอ่อยนี้นะครับได้ประมาณ20กองนี่แหละครับเพราะว่าบ่ได้นับนะครับ แล้วก็มาใส่กับเหล็ก มาใส่กับเหล็ก นี่นะครับ อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ พ่นนี้นะครับไปนะครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเบิง หมองใส่กับเหล็กกันนะครับ หมองกองเขากะนาซิบ่ได้ ถ่ายให้เบิงดอกนะครับ เดี๋ยวเราเบิงคืนนี้นะครับหมองกองเขาเดี๋ยวพาไปเบิงหมองใส่กับเหล็กครับ นะครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับใส่กับไว้อันนี้เป็นเหยื่อข้าวเปลือก ผสมกับ หัวเชื้อ 6G นะครับ อันนี้เป็นขี้ไต่นะครับ ผมฉีดหัวเชื้อ 6G หน่อยนึงนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ฉีดหัวเชื้อ 6G เช่นกันครับ ทุกเหยื่อครับฉีดหัวเชื้อ 6G เบิดเลยนะครับเนาะ เพราะว่าสิเป็นห้ำข้าวโพดนะครับขี้ไต่นะครับ โอเคครับ ไปใส่กันต่อครับพี่น้อง ครับผมก็เป็นอันว่า ใส่เสร็จแล้วนะครับกับเหล็กใส่เทิงเบิดนะครับ30หลังนะครับผมนะครับ ใส่เหยื่อห้ำแน่นะครับ แล้วก็เหยื่อข้าวโพดแน่แล้วก็เหยื่อขี้ไต่แน่นะครับ ทุกเหยื่อนะครับ ฉีดด้วยน้ำยา หัวเชื้อ 6G ของ เพจลูกจ้างอิสระเนาะสั่งเพิ่นมาลองเบิ่งนะครับ ว่า ทางบ้านเฮาเนี่ย มันสิ คือทางผลบอนะครับ เวลาได้กินหัวเชื้อจังซี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้ไปรอชมผลงานครับว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC อีสานบ้านนา Channel ทุกคนนะครับผม กะนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหนูรอบแรกกันนะครับ ว่า พอสิมีเขากองบอนะครับ กะห้อยหากินห้อยตีนห้อยยางกัน พอมีอยู่นะครับ เนาะแต่ว่า สิมีตัวหนูบอ นะครับ ก็รอลุ้นเบิ่งกันกับวันนี้ก็มากับปืนยาวครับนี่ครับปืนยาวนะครับ นะครับสองกระบอกครับกับพานแจ็คนะครับผมพานแจ็คครับวันนี้มีลุ้นบ่ครับพ่อสิได้กลับบ้านจักตัวสองตัวบ่ครับวันนี้ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะวันนี้รับประกันนะครับพานแจ็ครับประกันว่าพ่อได้อยู่แจ็คสิหน่อยสิใหญ่กับว่ากันอีกเทียนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับว่าพ่อสิมีตัวบ่นะครับ ไปครับพี่น้องชมนำกันครับผม ครับพี่น้อง ก็รอบแรกแล้วครับ เบิ่งแล้วเมื่อกี้นะครับ บ่มีเขากองเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอเบิ่งดึกๆนะครับว่ามันสิมีปฏิกิริยาหยังบ่นะครับ แต่ก็มีห้อยกินเขาอยู่นะครับอาจจะเป็นหนูหน่อยเดี๋ยวเราไปยามเบิ่งกับเหล็กกันครับเดี๋ยวไปยามกับเหล็กเบิ่งกันนะครับ ว่าสิมีลุ้นบ่นะครับ ไปครับพี่น้อง กันครับ หลังที่ห้า ถือทองขาวครับพี่น้อง ถืออยู่ครับทองขาวครับ ทองขาวหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับเต็มสั่งเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอ ปลดหนูออกก่อนนะครับ อาจจะถือแต่หัวเว้นแล้วล่ะ พี่ครับ ครับผมพี่น้องตัวแรกแห่งมันครับทองขาวครับ โอเคครับไปเบื้องหลังต่อไปครับ มาเบิ่งกันครับอีกหมองนึงนะครับ หมองนี้นี่โค้ยหลายๆนะครับแต่อาจจะเป็นโค้ยเก่านะครับ เบิ่งครับว่าสิมีรุ่นบ่นะครับฝั่งนี้เนาะ ครับคัน ถือนี่คือว่าฟุกแห้งครับเพราะมันเป็นห้อยเก่านะครับ แต่ว่าคนที่มาใส่ไว้เทื่อแรกนี่ คือจะได้ไปหลายดอกครับ เบิ่งจากทางแล้วนะครับ ใส่ซื้อไปเนาะ จำบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่ครับโค้ยนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่โค้ยครับ นี่ครับ ตอนนั้นเป็นโค้ยเก่าแล้วครับพี่น้อง คนมาใส่เทื่อแรกนี่คือสิหมานอยู่พี่เด็กเป็นหลายอยู่ครับ อีกฝั่งหนึ่งยังตะหลายครับพี่น้อง นะครับโอเคครับไปเบิ่งกันครับ โอ้ย มันเป็นฮอยเก่าครับถ้า มาใส่แต่แรกนี่คือสิถืกอยู่ครับ หลังนึงนะครับมาทำงาน เพราะว่าขวยหลายหลายเบิ่งจริงพี่น้อง ฮอยหากินฮอยขุดฮอยหยังไง หลายครับนะครับพี่น้อง แต่นี่ผมมาใส่ขี้เก่านะครับ เพื่อมีลุ้นนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับพี่น้องตัวนึงครับ ตัวน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับพี่น้อง ครับ หนูน้อยครับ บ่ใหญ่ปานใดครับเขาเต็มกระดง ข้อเลยครับ ใส่ไว้ซื้อนี้ครับเมื่อฮอยมันหากินนี่นะครับ โอเคครับเลยใส่ไว้เหมือนเก่านะครับ นี่นะครับ เลยใส่ไว้เหมือนเก่านี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดหนูครับ โอเคครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ กับพ่อได้อยู่ครับทอแขนนะครับบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ในเบื้องหลังต่อไปครับ ผมหลังต่อไปอุ้ย อันนี้กระเด็นเลยครับกลับนะครับน่าจะเป็น หนูใหญ่นะครับ หนูใหญ่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อนเลยครับ โอ้กระเด็นขึ้น เบิ่งพี่น้อง กลับบอลลันครับ กลับบอลลันพุ่น กลับขึ้นเทิงไปนะครับ น่าสิหนูใหญ่หลากไปนะครับเดี๋ยวขอปรับก่อนครับพี่น้อง ครับผม สรุปรอบแรกก็ได้สองตัวนะครับหนูน้อยนะครับ เห็นหนูน้อยอยู่สองตัวนะครับ นี่นะครับ พันแจ็คกวาด หลุดอยู่สองหลังนะครับ แต่บ่ถึก บวง เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราตั้งเต็นท์ตั้งหยังก่อนนะครับก่อไฟก่อหยังก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีกรอบต่อไปครับพี่น้อง โอเคครับเจอกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับอันนี้ก็ไปเบิ่งรอบที่สองกันนะครับ รอบที่สองนี่ก็ให้พร้อมแจ็ค ลั่นไก่นะครับ ไปเบิ่งกันครับว่า สิพ้อบ่นะครับรอบสอง นะครับ ไปครับพี่น้อง ครับผม มาเบิ่งบ่วงนะครับพรานแจ็คใส่ไว้นะครับ ติดแล้วครับตัวหนึ่งครับ พี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่บ่ นะครับ โอ้ใส่ท่อแขนครับใส่ท่อแขนครับ ถือว่างามอยู่ครับ นี่ครับ จับหางครับจับหางจับหาง นั่นแหละครับ นี่ครับพี่น้อง เสียงร้อง ใกล้ๆมีตัวหนึ่ง ได้ยินไหมครับพี่น้อง นะครับนี่ครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ ใส่เดียวกันกับที่ถือกับเหล็กวางหันเลยนะครับ เดี๋ยวมันมีห้องอีกตัวหนึ่งครับอยู่นี่ครับพี่น้องได้ยินเสียงบ่ นี่ครับเดี๋ยวใส่ไว้หมองเก่าครับ
ของเกิดรอบแบบนี้
ประมาณนี้ อันนี้ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ซื้อนี่หมองเก่านะครับ โอเคครับไปเบื้องหลังต่อไปกันครับ ครับพี่น้องการสรุปผลงานเนาะนะครับ ได้4ตัวครับ เนาะ กะเที่ยงคืนแล้วนะครับเดี๋ยวสิกลับบ้านนะครับบ่ได้อยู่ฮอดเช้านะครับ กะไม้นี่ก็ได้อยู่4ตัวนะครับถือกับเหล็กนะครับ3ตัวนะครับถือบ่วงตัวหนึ่งนะครับ เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเข้าไปเบิ่งหม่องไหนก็ว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับ คืนนี้ก็ไม้นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เนาะ พอดีมื้ออื่นมีธุระเช้านะครับบ่ได้อยู่ฮอดเช้านะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปพ้อกันหมายหน้านะครับคันผู้ใดมักคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อีสานบ้านนา Channel เฮ็ดคลิปต่อไปนะเด้อครับ เนาะ นะครับ พรานแจ็คก็ง่วงนอนแล้วนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอีสานบ้านนา Channel นะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ